สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กัน วัสดุและการเกิดเสียง นี่คือหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ วัสดุรอบๆตัวเรามีทั้งลักษณะเหมือนกัน มีลักษณะแตกต่างกัน มีหลายอย่างเลย ลักษณะแตกต่างกันอย่างเช่น สีอาจจะแตกต่างกัน บางอันสีเหลือง สีเขียว สีขาว ลักษณะความแข็งอาจจะแตกต่างกัน อย่างเช่น แข็งมาก แข็งน้อย บางอันอ่อนนุ่ม แล้วก็อาจจะมีคุณสมบัติคือความยืดหยุ่น บางอันยืดหยุ่นได้ บางอันยืดหยุ่นไม่ได้ ต่อไปจะเป็นวัสดุ วัสดุกับวัตถุจะมีหลักๆเลย อย่างเช่น2อย่างนี้แหละจะมีหลักๆเลย วัสดุคืออะไร วัสดุคือสิ่งที่เรานำมาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งประกอบ ส่วนประกอบต่างๆ เอามาประกอบกันกลายเป็นวัตถุ วัสดุมีหลายชนิด แล้วแต่เราเลือกจะทำเป็นวัตถุอะไร อย่างเช่น วัสดุที่เป็นผ้าเอาไปทำเป็นเสื้อ วัสดุที่เป็นไม้เอาไปทำเป็นเก้าอี้หรือโต๊ะไม้ โลหะอาจจะเอาไปทำเป็นรั้วหน้าบ้านประตู กระดาษเป็นวัสดุ อาจจะเอาไปทำเป็นหนังสือเรียน ส่วนวัตถุคืออะไร วัตถุคือสิ่งที่ถูกสร้างโดยวัสดุต่างๆนี่แหละ เอาไปทำเป็นวัตถุประกอบกัน ผ้าเอามาเย็บร้อยต่อกันกลายเป็นเสื้อ เสื้อคือวัตถุ ผ้าคือวัสดุ ต่อไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ วัสดุหรือวัตถุจะมีหลักๆคือ 1. วัสดุของเล่น หรือวัตถุของเล่น 2. วัสดุของใช้หรือวัตถุของใช้ วัตถุของเล่นคืออะไร อย่างเช่น วัตถุของเล่นก็คือเครื่องบินกระดาษหรือจรวดกระดาษที่นักเรียนเคยพับกัน ต่อไปวัตถุที่เป็นของใช้ก็อาจจะเป็นอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้เป็นของใช้ใช้เรียนใช้ศึกษาหาความรู้ทำมาจากวัสดุคือกระดาษนั่นเองต่อไปหมดการอธิบายหรือการเรียนของคลิปวิดีโอนี้จะเข้าสู่ใบความรู้หรือใบงานที่เราจะแจกให้นักเรียนทำขอเชิญครูอ้อมครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อนักเรียนทราบวัสดุและวัตถุแยกออกจากกันได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานแรกของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ชั้นอะไรป.1 ทับอะไรนะคะ แล้วก็เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีรูปภาพให้ 5 ภาพนะคะ ให้นักเรียนแยก ออกจากกันว่ามันเป็นของเล่นหรือของใช้ นักเรียนทราบดีแล้วนะคะว่าของเล่นคืออะไรของใช้คืออะไรนะคะ ทีนี้มาดูภาพที่1นะคะภาพที่1ก็คือรถใช่ไหมคะเป็นของเล่นหรือของใช้ ภาพที่2แปรงสีฟันนะคะเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ภาพที่3สิ่งของต่างๆที่อยู่ในภาพนี้เป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ภาพที่4เป็นถ้วยกาแฟนะคะถ้วยกาแฟนี้เป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ภาพสุดท้ายก็คือภาพรถไฟนะคะมันเป็นของเล่นหรือของใช้ ให้นักเรียนสังเกตให้ดีๆว่า ของสิ่งไหนชิ้นไหนที่เป็นของเล่นให้โยงไปหาของเล่น ของชิ้นไหนเป็นของใช้ให้โยงไปหาของใช้นะคะ แล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ให้มาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ คุณครูก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ